ย่อลงไปครับ ดูนะครับซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับนี่คือแบบที่2แบบที่3ครับจับข้อเท้าผู้ป่วยครับ ยืดเล็กน้อยนะครับโยกซ้ายขวา มาที่ตรงกลางนะครับปล่อยลงมา ดูองศาเท้าซ้ายและเท้าขวาที่เปลี่ยนไป ว่าองศามัน เลยไปมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเช็คเมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นท่าคลายกล้ามเนื้อ ส่วนหลังครับ มายืนข้างซ้ายมือของผู้ป่วยครับ
คนไข้กระเถิบมาด้านซ้ายก่อนนะ
คนไข้ขยับมาด้านซ้ายเนื่องจากเป็นเตียงนวดนะครับ ยกมือซ้ายขึ้นมาครับ จับบริเวณคอของผู้ป่วยนิ้วโป้งอยู่ประมาณ C7 ครับ
จับเสื้อคนไข้ให้ตึงๆก่อนนะฮะ
ครับจับเสื้อคนไข้ให้ตึงด้วย จะได้สะดวกในการ รูดนะครับ ขาคนถนัดขวานะครับขาซ้ายอยู่ด้านหน้ามือซ้ายอยู่บริเวณคอ มือขวา ยกขึ้นมา2นิ้วพระอาจารย์เรียกว่าลิโพครับนะครับ วางไว้บริเวณที่ท้ายทอยครับลูดลงมาครับ ดูลักษณะนะครับการแข็งของกล้ามเนื้อนะครับหรือกระดูกที่คดไปซ้ายหรือขวาครับหรือว่ามันนูนขึ้นมาลูดครับรอบที่1ครับจากความรู้สึกของกระดูกสันหลังครับรอบที่2ครับ ตรงไหนถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่าเอียงคดลองจับดูแล้วก็กดแล้วก็ถามผู้ป่วยว่าบริเวณนี้เขาเจ็บไหมนะครับแล้วไปดูอนาโตมีครับว่ากระดูกข้อนั้นเนี่ยมันมีความเจ็บป่วยทางด้านไหนเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาโชว์อีกทีครับรอบที่3ครับจับครับรูดครับจับความรู้สึกตรงไหนแข็งเว้าบุ๋มลงไปนะครับโอเคไหมครับ นะต่อไปครับเป็นการคลายกล้ามเนื้อครับ มือนิ้วโป้งนะครับบล็อกกล้ามเนื้อด้านข้างของกระดูกสันหลังครับ มือขวา มาประกบนะครับแขนตรง ถ่ายน้ำหนักไปครับเห็นไหมครับดูท่าผมนะ ครับการถ่ายน้ำหนักเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เห็นไหมครับ ผมอาศัยการถ่ายน้ำหนักผมไม่ใช้แรงจากข้อมือหรือหัวไหล่เลยผมอาศัยการถ่ายน้ำหนักครับ เอียงไปบริเวณประมาณ45องศา นะครับประมาณ3รอบครับ นิ้วโป้งล็อกกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้กระดูกสันหลังใช่ไหมครับนิ้วโป้งปุ๊บแบบมันจะมาล็อกกล้ามเนื้อเลยมันจะทำให้คลายได้เร็ว นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของพระอาจารย์ครับ
นิ้วโป้งไปที่ร่อง
ใช่ครับมันจะล็อกกล้ามเนื้อพอดีเลยแล้วยิ่งบริเวณที่สะบักครับนิ้วโป้งของเราเนี่ยครับมันจะทำมุมองศากับสะบักชัดเจนครับ ใช้มือนะครับประสานแรงเข้าไปนะครับคนที่มีบริเวณที่เรื่องของสะบักนะครับ โอเคนะครับต่อไปครับท่าขูดมะพร้าวพูดพร้อมกันครับ ท่าขูดมะพร้าวยกมือซ้ายขึ้นมา มือขวาครับจับนิ้วโป้ง นะครับใช้สันมือครับบริเวณที่ท้ายทอยบริเวณที่สะบักนะครับหนึ่งกี่ครั้งครับเมื่อกี้ กี่ครั้ง36นะครับที่นับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ว่าทำจริงนะครับประมาณสัก36ครั้งนะครับโอเคไหมครับเสร็จแล้วครับอ้อมปลายขาของผู้ป่วยครับเราจะไม่อ้อมด้านศีรษะของผู้ป่วยนะครับ เหมือนเดิมครับคลายกล้ามเนื้อหลังครับ ใช้นิ้วโป้งล็อกนะครับกล้ามเนื้อกระดูกสันหลังครับ ถ่ายน้ำหนักครับ ประมาณ3รอบครับ เอียงประมาณ45องศา อาศัยหลักการถ่ายน้ำหนักครับ เสร็จแล้วครับท่าต่อไปคือท่า พูดพร้อมกันครับ ท่าอะไรครับ ขูดมะพร้าวยกมือขวาขึ้นมาครับ เราจะไปพร้อมๆกันครับ มือซ้ายครับจับที่ นิ้วโป้งครับ โอเคครับนับพร้อมกัน10ครั้งครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำจริงๆกี่ครั้งครับ ครับประมาณ36ครั้งนะครับท่าต่อไปท่าอะไรครับ ท่าอะไร มายืนบนเหนือศีรษะของผู้ป่วยครับ พูดพร้อมกันนะครับท่านี้เรียกว่าท่าโม่แป้งครับ พูดพร้อมกันท่าอะไรครับ โม่แป้งนะครับจะต้องใช้ปลายนิ้วกระดกขึ้นและใช้ ส้นมือครับหมุนตามเข็มนาฬิกา จุดที่ ส้นมือลงไปคือกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกสันหลังครับ วางมาครับ นะครับถ้าเกิดอยู่ข้างล่างเนี่ยใครถนัดขวาเอาเท้าขวาขึ้นมานะครับเท้าซ้ายอยู่ข้างล่างแล้วถ่ายน้ำหนักไปครับของผมอยู่ข้างบนขออนุญาตนะครับผมต้องการขาออกครับ นะครับหมุนไปครับ1 2 3นะครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ1 2 3ครับ ตามเข็มนาฬิกาครับ1 2 3ครับประมาณ3รอบนะครับบริเวณที่ L4 L5 ให้เบานิดนึงครับเพราะว่ามันไม่มีกระดูกชายโครงรองรับนะครับ ทำทั้งหมด3รอบครับ
3
เราทำไปถึงไหนเนี่ย
ท่านี้ไม่มีถอยหลังนะครับมีแต่กลับมานะครับ
ท้ายๆไม่ต้องแรง
นะครับ
ไม่แรงนะ
นะ
หนักไหมคะอาจารย์
โอเคต่อไปครับจะมีพลังงานลบบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ข้างกระดูกสันหลังนะครับหรือกล้ามเนื้อนะครับพอหมุนไปครับการพิษแล้วสะบัดออกครับเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงครับ บริเวณกระดูกสันหลังครับ นะครับ เสร็จแล้วครับท่าต่อไปเป็นท่าอะไรครับใครจำได้บ้างเมื่อกี้สอนไปแล้ว ไม่ใช้คำว่าหักคอเนาะใช้คำว่าจัดกระดูกคอในท่านอนคว่ำครับ ดึงมาทางด้านซ้ายมือครับอยู่มุมซ้ายครับ
ซ้าย
ชิดซ้ายนะครับ
ไม่ไว้ใจ ชมหน่อย แจ็ค
โอเค
ไม่เคยทำเลย
โอเคคนไข้ขยับมาด้านซ้ายทั้งหมดเลยเอาให้เหมือนกันเอาให้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันยังแสดงว่าหมอต้องอยู่มุมไหนครับ มุมขวาของหมอ โอเคไหม มุมซ้ายของคนไข้แต่เป็นขวาของหมอนะครับอันดับแรกครับหน้าผู้ป่วยจะต้องมองหากับเรานะครับผู้ป่วยกับหมอจะต้องสบตากันได้นะครับเสร็จแล้วครับ เอียง45องศานะครับเชิดคางขึ้นนะครับ มือขวาครับบริเวณที่กกหูของผู้ป่วยครับ
มือขวา
จับอย่างนี้นะ ให้เว้นนะครับให้เว้นช่องลมไว้นะครับห้ามปิดรูหูเด็ดขาดนะครับ มือซ้ายครับวางไว้ที่บริเวณสะบักครับย่อเข่าลงมาโน้มตัวไปข้างหน้านะครับยืดเหยียด ดันครับ
มายืนมุมนี้
ท่านี้นะเป็นท่าที่ง่ายมากๆนะครับผมไปสอนเด็กๆนะที่พุทธเกษตรนะครับหรือว่าไปสอนเด็กๆตามมูลนิธินะครับทำได้หมดทุกคนเลยเพราะฉะนั้นมันง่ายมากในท่านี้นะครับทุกคนทำได้นะครับ
1 2 3
โอเคนะครับต่อไปครับเรามายืนอยู่ที่มุมทางด้านซ้ายของหมอครับ นะครับจับคอครับเชิดคางขึ้น ครับ จับคางเชิดขึ้นครับ
หลุดไหมคะอาจารย์
มือขวา มือซ้ายจับที่กกหูครับ มือขวาครับ สะบัดครับ ย่อลงไปครับ ยืดเหยียดครับ ออกแรงครับ ใครไม่ได้ยกมือขึ้น นะครับเดี๋ยวมีคนไปช่วยดูแลใครไม่ได้ยกมือขึ้น
อย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคะอาจารย์เอาแค่นี้พอ
ต้อง
อาจารย์ทำให้อาจารย์หายเจ็บเลยค่ะ
ทำอันดับแรกคือเราต้องยืน แล้วก็คางมันเชื่อมไม่สุด
โอ้โห โล่งไปแล้ว
พอคางเชื่อมไม่สุดปุ๊บนะครับ
อาจารย์
ฉีกออกไป
เขาต้องฉีกออกนะคะ
ไม่ดังไม่เป็นไรนะครับเอาท่าให้ถูกต้องก่อนเดี๋ยวเรามีความชำนาญแล้ว
โอเคไหมคะอาจารย์อย่างนี้ได้นะหนูทำ คือตรงนี้ คมอย่างนี้
มันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่านี้มันเป็นแค่ครั้งแรกของเราครับ
แล้วท่ายืนต้องอย่างนี้แล้วก็ฉีกอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอท่าให้ถูกต้องก่อนนะครับ ต่อไปครับท่าทำตามผมก่อน ท่าเทพพนมพูดพร้อมกัน นะครับท่าเทพพนมเช่นกันครับ เราจะใช้สันมือนะครับไปที่บริเวณกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังทั้งสองด้านนะครับ นะ
อ๋อค่ะ
วางไว้ก่อนนะครับนะ ที่อยู่ข้างล่างคือใครถนัดขวายื่นเท้าขวาออกมา อาศัยหลักการถ่ายน้ำหนักครับ นะครับลงไปลงน้ำหนักลงไปครับ
อ๋อได้แล้ว
เอาจริงนะคะเที่ยวนี้
อ้าปากด้วยบอกคุณแม่อ้าปากด้วย
อาจารย์จะได้หายเมื่อยอ้าปากด้วยค่ะ
3 รอบครับ
ต้องถอยขึ้นมาไหมคะ ดันลงไปอย่างเดียว
ครับดันลงไปอย่างเดียวครับ3 รอบครับ
นี่น้ำหนักตัวนะ
ฟังนะท่านี้ต้องถ่ายน้ำหนักท่านี้จะทำให้เจ็บข้อมือมากถ้าทำบ่อยๆเราใช้ข้อมือตรงหัวไหล่ที่ผมบอกเลยเจ็บนะครับ
อ๋อดันอย่างนี้ค่ะ
ต้องอาศัยถ่ายน้ำหนักลงไปนะครับ
อ๋อค่ะอย่างนี้นะคะ
เหมือนเราขูดไถอ่ะ
อ๋อ ถ้า นั่น
ต่อไปครับหมอมายืนข้างตรงสะโพกของผู้ป่วยครับทางด้านซ้ายของผู้ป่วยครับ
โอเคไหมคะอาจารย์อย่างนี้
เหมือนเราไถอ่ะ
อ๋อโอเคอีกทีนึง ได้ไหมคะอาจารย์ โอเคไหมคะแรงไปป่ะ
ไม่
โอเคอีกทีนึงจะได้รู้
ท่านี้เรียกว่าท่าผีเสื้อครับ
ต้องอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้เลยนะคะ
เพราะนั้นผีเสื้อครับผีเสื้อจะมีหนอนผีเสื้อ
เนี่ยอย่างนี้นะคะ โอเค
หนอนผีเสื้อก็คือกระดูกสันหลังครับ
จะได้หายเมื่อย หาผีเสื้อนะ
นึกภาพออกไหมเราจะทำปีกผีเสื้อครับ หนอนผีเสื้อคือกระดูกสันหลังนึกภาพออกไหมครับ นะมือขวาครับทุกคนยกมือขวาขึ้นครับจับไปที่บริเวณสะบักของผู้ป่วยครับ
สะบัก
สะบักซ้ายครับ
สะบักซ้ายซ้าย
มือซ้ายครับสะบักขวาครับ นะ ดูขาผมเป็นหลักนะดูขาผมเป็นหลักนะครับอาศัยหลักการถ่ายน้ำหนักเช่นกันครับ นะครับหมุนนะครับเหมือนลักษณะของยินหยางครับ นะครับ กดหมุนกระแทกเบาๆครับ
เอาด้านใด
กดหมุนกระแทกเบาๆจนไปถึง L4 L5 บริเวณที่
อย่างนี้อย่างนี้
L4 L5 ให้เบาลงครับ
อ๋อต้องขยับไปเรื่อยๆเหรอคะ
ลักษณะการหมุนนะครับหมุนไปอย่างนี้นะครับไม่ไปอย่างนี้นะหมุนไปทิศทางเดียวกันนะครับ
หมุน
ตามนาฬิกา
หมุนไปทิศทางเดียวกันนะครับ
อาจารย์ได้ไหมคะ
ได้
โอเคนะคะ อันนี้เบาหน่อยเนาะ
แรงๆสิ
เอาสิเดี๋ยว โอเค
ได้น้ำหนักได้แล้ว
เอาท่าให้ถูกต้องก่อนนะครับ
นี่แหละถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วทิศน้ำหนักลงไปหน่อย
นะครับต่อไปครับ
อาจารย์บอกให้หนัก
ขยับมาตรงนะครับตรงข้อพับของผู้ป่วยครับ
เดี๋ยว
กดจุดป่วยจงครับพูดพร้อมกันจุดอะไรครับ
มันเค็ม
นะครับ มือขวาครับจับข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นมาครับ
โอเค ไปจุย
นะครับ
นี่
จับข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นมาหาจุดป่วยจง
โดนไหมคะ
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ถนัดเพราะว่าหนูเป็นอยู่
จุดป่วยจงจะอยู่ ต่อเอวก่อนโทษที ข้างโทษทีครับถ้าต่อไปก่อนกดจุดป่วยจงนะครับถ้า เรียกว่าโก่งธนูหรือยิงธนูนะครับ
ยกไว้ก่อน
ถ้าโก่งธนูหรือยิงธนูเนี่ยมี2แบบนะครับแบบแรกคือด้านในแบบที่2คือด้านนอกนะครับเอาแบบแรกก่อนนะครับด้านในครับมือซ้ายครับจับ กางเกงของผู้ป่วยขึ้นมา
จับกางเกง
มือขวาครับสอดเข้าไปข้างใต้หน้าขาของผู้ป่วยครับต่ำกว่าหัวเข่านะไม่งั้นมันจะหนักมากเห็นไหมครับ มือซ้ายครับ ในเมื่อเราอยู่ด้านในแล้วปุ๊บเนี่ยมือซ้ายเราต้องอยู่สะโพกด้านล่างหรือด้านในถูกต้องไหมครับ ทุกคนตอนนี้ มือซ้ายจะต้องอยู่บริเวณสะโพกครับ
โคกด้าม
สะโพกด้านในครับหรือด้านล่างครับ
ด้านในด้านหลังด้านหลังนี่ใช่ไหมคะ
ผิดครับ สะโพกด้านล่างครับ
เดี๋ยวนั่งไป
เพราะว่า เราทำด้านในขาด้านในอยู่ถูกต้องไหมครับ
ขยับมานี่แหละ เท้าปิดไปฝั่งไหนก็ได้ไม่ขาขวาขาขวามา
นะครับโยกนะครับยืดเหยียดครับ
มา ท่าสวย
ครับกดครับ นะครับและขยับมือซ้ายครับ
ดันเลย ดันเลยนี่ดันเลย
ตั้งแต่สะโพกนะครับไปยัง
อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
L4
นี่ดันตรงนี้เลย
L5
ขยับนี้
L4 L3 ครับ
ขาเท้านะเท้านี่ปัดมา
เห็นไหมครับ
ได้โอเคอย่าตรง
โอเคครับต่อไปครับมือซ้ายครับจับหน้าขาครับของผู้ป่วย
ไป
มือขวาครับเปลี่ยนมาอยู่ด้านนี้ครับ
ค่อม
ตอนนี้ทุกคนต้องอยู่ในท่านี้ครับ
แบบนี้
ท่าโก่งธนูด้านนอกครับเมื่อกี้เป็นท่าโก่งธนูด้านในครับตอนนี้เป็นท่าโก่งธนูอยู่ด้านนอกครับ
นี่หุ่นซ้ายไม่เท่ากันเลย ขยับมาเหมือนเดิมเท้าเหมือนเดิมอันนี้ไป
จับ มือซ้ายจะต้องอยู่ที่สะโพกด้านบนครับ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อ๋อ
ดูผมนะเห็นไหมครับ
ขาเหยียบตรงๆไง
เพราะฉะนั้นเวลาเรากดแล้วปุ๊บเนี่ยกดที่สะโพกแล้วไหลมาที่ L5
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
L4 นะครับ
หนึ่ง
นะครับเห็นไหมเห็นท่าผมไหม เห็นไหมครับ นะรักษากระดูกทับเส้นโดยตรงนะครับสะโพกหนีบไอ้ทับเส้นประสาทโดยตรงครับท่านี้
โอ้โหนี่คนรักษาเนี่ยเป็นอยู่
จำเป็นครับท่านี้ครับ โอเคไหมครับ
อ๋อ
ระวังผู้ป่วยเป็นตะคริวนะครับในท่านี้
อาจารย์ หนึ่ง สอง
โอเคครับ
โอเค
เปลี่ยนด้านครับ
ได้เลยนะเมื่อกี้
ค่ะพอได้
ข้าง ไปข้างไปข้าง
คนเป็นตรงนั้นพอดีเลย คนรักษา
เช่นกันครับมือขวาครับ จับขากางเกงขึ้นมา มือซ้าย ช้อนลงไป เห็นไหมครับ
มือขวาจับมือซ้ายช้อน
ทุกคนต้องอยู่ในท่านี้ครับ ทุกคนต้องอยู่ในท่านี้ครับ เราต้องทำไปพร้อมๆกันนะครับ มือขวาครับอยู่สะโพกบนหรือล่างครับตอบ ล่างครับถูกต้อง นะครับกดที่สะโพกล่างก่อนไหลไปประมาณL5 L4 ครับ
นี่ได้ไหมคะอาจารย์
เห็นไหมดูท่าผมนะผมอาศัยการถ่ายน้ำหนักครับ เห็นไหมครับท่านี้สำคัญนะครับ ต่อไปสลับมาด้านนอกครับ
ได้ไหมคะอาจารย์
ทุกคนตอนนี้ต้องอยู่ด้านนอกเช่นนี้ครับ
อ่ะอย่างนี้อยู่ด้านนอก
มือขวา จะดันสะโพกด้านบนหรือด้านล่างครับ ด้านบนถูกต้องครับ ไหลไปบริเวณที่ L4 L5 และ L4 ครับ
เมื่อกี้แอบ
โอเคไหมขาเอียงบริเวณประมาณ45องศานะครับแล้วโยก
ขาแกอย่างงอดิ
นะครับ โอเคไหมครับ
เอ๊ะหนู
โอเคไหม
จับตรงนี้ถูกไหมอาจารย์หรือว่าต้องด้านนี้
โอเคนะเพราะเราต้องแบกน้ำหนักขาของคนข้างเดียวนะครับ
โอเค ห
ต่อมาหาจุดหน่วยจงครับ
นึ่ง สามอีกทีไหมคะอาจารย์
นะครับยกจับข้อเท้าขึ้นมาครับให้ประมาณ90องศาครับ
เอา
ใช้นิ้วกลางสอดเข้าไปหาจุดกึ่งกลางของหน่วยจงครับพอได้จุดแล้วปล่อยขาวางครับใช้นิ้วโป้งครับ มาขนานกับตรงนี้นะตรงกลางเลยมือขวาครับเสริมแรงครับ
เนี่ย
ถ้าดิ้นถูกต้องถ้าไม่ดิ้นหรือเจ็บแสดงว่ามีอาการผิดปกติหรือกดผิดครับ ถ่ายน้ำหนักไปครับ
อันนี้ไหมคะอาจารย์นี่ไหมคะ
ตรงกลางครับใช่ครับ
หรืออันนี้ นี่โดนไหมคะ โอเค
โอเคต้องร้องนะหรือว่ามีอาการนะครับเราจะเห็น
ไปได้เปล่าวะ
body sensing หน่อยนะ
ไปได้เปล่าวะ
พอเสร็จแล้วครับจับข้อเท้าขึ้นมาทำท่านี้เรียกว่าท่าเสียบคางหมูพูดพร้อมกัน
ข้างเสียบค่ะ
เสียบคางหมูนะครับพับเท้าลงมาทำปลายมือแข็งๆนิ้วกลางจะต้องโดนจุดหวยจงครับคว่ำมือ นะครับแทงไปประมาณ3ครั้งครับ1 2 3นิ้วกลางจะต้องถูกจุดหวยจงครับ
หนึ่งสองสามโดนไหมคะอาจารย์ โดนไหมคะ
ต้องออกข้างซ้ายนิดนึง
เป็นการจัดกระดูก
ตรงซ้าย
หัวเข่านะครับ
ถูกแล้ว
หนึ่งสองสาม
นะครับ
เอาอีกทีไหมคะ
ต่อไปครับ
หนึ่ง
มือขวาจับข้อเท้าผู้ป่วย ไอ้โทษทีมือซ้ายจับข้อเท้าผู้ป่วยมือขวาครับใช้ส้นมือครับ นะครับ เอียงซ้ายมาก่อนนะดูมือซ้ายผมนะเอียงมาก่อนเปิดนะครับเปิดหัวเข่าออกมือขวากดไปบริเวณที่กล้ามเนื้ออยู่ที่อยู่ข้างๆหัวเข่าครับหรือว่าข้อหัวเข่านะครับถ่ายน้ำหนักลงไป3ครั้งครับ1 2 3ครับผม โอเคไหมครับ
ถูกไหม
นะ เราต้องหมุนเข้าด้านใน
หนึ่ง
เราเปิดด้านนอกไม่ใช่เข้าด้านใน
สามถูกโดนไหมคะอาจารย์
โอเคไหม
อาจารย์โดนไหมคะ
ไม่โอเคครับต่อไปครับมือขวาครับจับที่หน้าขาพลิกเข้าด้านใน
พลิกเข้า
นะครับมือซ้ายครับไปกดนะครับบริเวณที่ ข้อหัวเข่านะครับด้านนอกนะครับกดลงไปเหมือนกัน1 2 3ครับ โอเคไหมง่ายมากๆเลยการจัดจุดหัวเข่า
ง่ายมากๆเลยอันเนี้ย
นะครับสุดท้ายครับ
อันนี้ไม่ง่าย
กำหมัดหลวมๆครับ ให้มีลมผ่านได้นะครับทุกบริเวณที่ส้นเท้านะครับพวกนี้คือต่อมหัวเพศครับ1
สามถูกไหมคะอาจารย์
2 3ครับ
หนึ่งสอง
เปลี่ยนข้างครับ
โอ้ ใช่เจ๋งเจ๋ง
มือขวาครับ จับข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นมาครับ ทุกคนต้องอยู่ในท่านี้ครับจับข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นมาครับ หาจุดอะไรครับ
หาจุด
โอเคครับหาจุดหวยจงครับเมื่อเจอจุดหวยจงแล้วนะครับใช้นิ้วโป้งครับกดลงมานะครับมือขวาครับเสริมแรงดูอาการของสะโพกหรือ
โดนไหมคะอาจารย์ ได้ไหมคะ
การสะดุ้งของผู้ป่วยนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช้กี่วินาทีครับ10วินาทีครับเสร็จแล้วปล่อยครับ มือขวาต่อครับจับข้อเท้าผู้ป่วยขึ้นมาครับ ทำในท่าเสียบคางหมูครับพูดพร้อมกัน เสียบคางหมูเมื่อพร้อมแล้วตั้งครับ นิ้วมือจะต้องแข็งครับเอียงเข้าไปนะครับนิ้วกลางจะต้องโดนจุดหวยจงครับ
อาจารย์ไม่ต้องเก่ง
นะครับพับเข้ามานะครับนับ1 2 3ครับ
หนึ่งสองสาม
นะครับ
หนึ่ง
ต่อเลยนะครับมือขวาครับพลิกนะครับเปิดหัวเข่าขึ้นมามือซ้ายครับ มือซ้ายนะครับอยู่ติดนะครับข้อพับของหัวเข่านะครับกดลงไปยกกล้ามเนื้อบริเวณนี้ครับ3ครั้ง1 2 3ครับได้ไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับต่อไปครับ
มันต้องข้างอาจารย์ยืน
เปิดอยู่ด้านนอกครับ นะครับพลิกเท้าเข้าไปอยู่ด้านนอกนะครับมือขวาครับมาบริเวณที่ข้อเข่าขวาอยู่ด้านนอกครับนับไปครับ1 2 3ถูกต้องครับ เสร็จแล้วกำมือหลวมๆครับ ทุกคนนะครับอยู่ในท่านี้ครับทุบลงไปกี่ครั้งครับ1 2 3 ง่ายไหมครับ
หนูทำได้
ง่ายมากๆเลยนะครับ
จริงหนูต้องไปทำท่ายืนต้องไปยืนท่านี้ แต่ว่ามันโดนใช่ไหมอาจารย์
โอเคนะครับทุกคนนั่งหันหน้ามาทางพระอาจารย์ครับ
ง่ายมากเลย
ทุกคนทำอย่างนี้ก่อนนะครับใครไฟนะครับบอกว่าคุณทำได้คุณเยี่ยมมากๆคุณทำได้ดีมากๆใช่ครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก